สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนี่ครับ น้ำดื่มตาสปริงเคิลนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นของ Attack on Titan นะครับลายขวดก็จะเป็นไททันเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ มี2สีนะครับ สีแดงและสีเขียวนะครับ มี8ลายให้สะสมนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สีแดงนะครับก็จะเป็นฝั่งของไททันนะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของนักสำรวจนะครับ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่เท่ๆมากเลยนะครับ ผมใช้เวลาทั้งหมดสะสมขวดนี้นะครับ ใช้เวลา2เดือนด้วยกันนะครับผม เพราะว่าก็จะออกมาแค่อาทิตย์ละ1ลายนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นของกลุ่มนักสำรวจนะครับ นี่ขวดก็จะประมาณนี้ครับ เท่ๆเลยครับ นี่นะครับ4ลายนะครับผม แบบนี้นะครับ ขวดสีแดงก็จะเป็นของไททันนะครับนี่แบบนี้นะครับ โอ้ยเท่มากเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบ Attack on Titan นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถึงความสวยงามของลายของขวดนะครับสำหรับ Attack on Titan นะครับ กลุ่มนักสำรวจและกลุ่มไททันนะครับ นี่เท่มากๆเลยนะครับ น้ำดื่มตาสปริงเคิลนะครับ นี่สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังมีอยู่หรือไม่นะครับ ต้องลองไปสำรวจดูกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ